รถไฟทางไกลสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ สายใต้ก็เข้าทางนี้ อันนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วมีทั้งหมดถึง 23 ช่องเลยทีเดียวนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เวลามารอนะ ให้ฟังเสียงประกาศดีๆนะครับ หรือว่านั่งรอบริเวณตรงนี้นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาขึ้นรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผม หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะต้องไปขึ้นรถไฟยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินออกจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีบางซื่อนะครับผม เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังออกจากสถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อนะครับผม หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเจอกับนี่นะฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับผมนั่นนะฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับผมหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามถนนนะครับผมไปทางฝั่งโน้นนะครับผมตอนนี้เวลา 7:30 นะ รถก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวรอข้ามถนนแป๊บหลังจากที่เราข้ามถนนมานะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะสำหรับโดยสารรถไฟทางไกลนะครับ สายเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ไปที่ประตู 5 นะครับผมส่วนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วไปที่ประตู 10 นะครับผมอ่ะเราก็เดินเข้าที่ช่องนี้ไปเลยนะครับผม ก็ไม่ไกลนะจากรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมก็เดินข้ามถนนมาก็ถึงเลยนะ สำหรับท่านใดนะครับผมที่เดินทางมานะก็มาลงที่สถานีกลางบางซื่อได้เลยนะครับผมก็จะมีบริเวณที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยรถโดยสารก็จอดได้นะแท็กซี่ก็มีนะครับรถเมล์ก็มีนะครับส่วนท่านใดนะครับที่เลือกเดินทางโดยรถไฟใต้ดินนะครับก็มาลงที่สถานีบางซื่อนะครับผมพอออกมาปุ๊บนะครับก็จะเดินข้ามถนนมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยนะครับ โอเคเราก็เดินข้ามถนนมานะครับผม เดี๋ยวไปที่ประตู 5 นะครับผมเพราะว่าเราจะไปสายเหนือนะบริเวณประตูทางเข้านะจะมีบอกตัวเลขอยู่นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเป็นหมายเลข12ตรงนี้เป็นประตูที่12นะครับเดี๋ยวจะไปเข้าที่ประตู5นะครับผมซึ่งที่หน้าประตูเนี่ยมันจะมีบอกเลขอยู่นะอย่างเงี้ย11นะครับผมก็จะไล่ไปเลยนะครับผมแล้วก็เดินเลือกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเข้าที่ประตู5นะครับผม ส่วนตั๋วรถไฟนะผมก็จองออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสะดวกมากๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีการจองตั๋วรถไฟออนไลน์นะครับผมทุกคนก็สามารถทำได้นะซึ่งผมได้ทำคลิปแนะนำไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับวิธีการจองตั๋วออนไลน์นั่นเองนะครับผมพอเราจองตั๋วออนไลน์เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราปริ้นตั๋วออกมาด้วยนะครับผมเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเดินทางนั่นเองนะครับผมบริเวณลานด้านนอกนะครับผมซึ่งเป็นทางด้านหน้านะก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับผมสำหรับขบวนที่กำลังจะออกเดินทางนะครับเราก็มาดูป้ายตรงนี้ได้นะซึ่งขบวนที่เราจะไปนะครับผมเป็นขบวนหมายเลข7เชียงใหม่นะครับไปทางเชียงใหม่นะครับผมเวลา 9:05 น.นะครับเกตเห็นไหมประตูทางเข้านะประตู B นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ประตู B นะประตูที่5อยู่ตรงนู้นนะครับผมเห็นไหม5 6 7นะครับผม ไม่ต้องกลัวหลงนะเพราะมีป้ายบอกอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นประตู5นะครับผมซึ่งประตู5จะเป็นชานชาลาที่ 5/6 รถไฟทางไกลสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมก็มาเข้าทางนี้นะสายใต้ก็เข้าทางนี้นะครับซึ่งเป็นขบวนรถไฟทางไกลนั่นเองนะครับผมอ่ะเราก็มาเข้าทางนี้ได้เลยนะพอเข้าไปแล้วนะครับเราก็เลี้ยวขวานะครับผม ปึ๊บเข้าไป
Normal temperature.
พอเดินเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็มานั่งรออยู่บริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะประกาศเสียงตามสายนะครับผมแล้วเราก็ค่อยขึ้นไปนะครับผมตอนนี้เรามีเวลาว่างอยู่เยอะนะเพราะว่ารถไฟผมออก9 โมงนะครับเดี๋ยวจะพาเดินสำรวจก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดจำหน่ายตั๋วนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งพักคอยนะก็มีพวกร้านอาหารอยู่นะครับผมเดี๋ยวพาไปเดินดูเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะซื้อตั๋วนะครับผมเมื่อเดินเข้ามาที่ประตู5แล้วนะครับผมก็ให้ดูป้ายนะก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับว่าจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ตรงไหนนะก็เดินตามป้ายไปได้เลยนะครับผมป้ายสีน้ำเงินใหญ่ๆนะครับห้องจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะเดินสายไปภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะก็ มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะซื้อตั๋วออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปก็ได้นะตอนนี้ก็มีวิธีการซื้อตั๋วแบบหลากหลายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตรงบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดพักคอยสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปทางสายใต้นะครับผมไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดพักคอยสำหรับสถานีที่จะเดินทางไปทางสายใต้นะครับผม ก็เข้าทางประตู E จุดจำหน่ายตั๋วนะครับผมเข้ามาทางประตู5นะครับผมแล้วก็มาออกทางประตู4นะครับจุดจำหน่ายตั๋วจะอยู่ทางด้านขวานะครับผมอาจจะพาไปดูนะ ซึ่งทางเข้าเนี่ยเข้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมทางเข้าเยอะมากเลยนี่นะครับอยู่ทางขวานี่นะอันนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับผมมีทั้งหมดถึง23ช่องเลยทีเดียวนะสีฟ้านะครับผมสังเกตสีฟ้านะช่องที่2นะครับจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วเฉพาะเงินสดนะครับส่วนสีเขียวก็จะเป็นเงินสดเช่นกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ QR Payment เครดิตเดบิตนะครับผมก็มาชำระที่ช่องที่เป็นสีเขียวได้เลยนะครับผมก็มีช่องให้ชำระเงินเยอะอยู่นะครับก็มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับระหว่างรอขึ้นรถนะครับเดี๋ยวจะพาสำรวจนะตรงนี้มี food court ด้วยนะครับผมเป็นร้านอาหารนะครับเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นบริเวณ food court นะครับผมก็มานั่งทานอาหารได้นะครับ
ขบวนรถด่วนที่ 8 กำลังเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว
มีอาหารหลายร้านเลยมาใช้บริการที่ศูนย์อาหารนะครับเมื่อเวลาเรากินอาหารเสร็จนะครับเราต้องนำภาชนะอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นจานหรือขวดน้ำมาไว้ตรงนี้นะตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งรอขึ้นรถไฟกันนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับผม รถไฟขบวนผมเนี่ย 9:05 น.นะครับผมเป็นเส้นทางสายเหนือนะ เดี๋ยวเรามารอบริเวณตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มีจุดบริการสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยนะ มาเสียบชาร์จได้นะครับฟรีสายเหนือสายอีสานนะครับผมก็มารอทางเจ้าหน้าที่ประกาศเรียกนะครับจะขึ้นรถไฟบริเวณประตู B นะครับประตู B อย่างนี้นะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกนะครับผมเดี๋ยวเรามารอกันนะครับระหว่างที่เรารอนะครับผมเราก็นั่งเช็คตั๋วรถไฟนะครับผมว่าเราต้องขึ้นขบวนอะไรนะครับผมคันที่เท่าไหร่นะครับต้นทางปลายทางนะครับผมจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับตั๋วของเราไปนะครับหรือว่าตั๋วที่จองทางออนไลน์นะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับสแกน QR code บนตั๋วบัตรนะครับแบบนี้นะเขาก็จะสแกนแล้วก็เช็คให้นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนนะก็จะมีทางขึ้น2ทางนะครับสำหรับขบวนรถที่1ถึง5นะครับผมจะเดินไปทางขวานะขึ้นไปที่ชานชาลาที่1ถึง2นะส่วนขบวนรถที่6ถึง18นะครับก็จะเดินมาทางซ้ายนะครับผมเมื่อใกล้ถึงเวลานะครับผม ที่ป้ายนะครับก็จะบอกนะว่าให้เตรียมตัวขึ้นรถไฟนะครับ ซึ่งเราจะไปขบวนรถไฟที่ 7 นะครับผมเชียงใหม่นั่นเองนะสายเหนือเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถไฟที่ชานชาลาที่ 2 ประตู B นะครับนะด่วนพิเศษ 7 เชียงใหม่นะครับตอนนี้ให้เตรียมตัวขึ้นรถเลยนะรถจะออกเวลา 9:05 น.นะครับผมเดี๋ยวเราก็นั่งรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่เรียกนะครับผม
บรรยากาศที่ประตูบีชานชาลาที่2ได้เลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ขบวนเชียงใหม่ก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเรามาเข้าแถวนะครับแล้วก็เตรียมตั๋วให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเช็คนะครับผม ตอนนี้ที่ป้ายก็แจ้งแล้วนะครับผมว่าตอนนี้รถไฟด่วนพิเศษสายเชียงใหม่นะภาคเหนือนะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมก็เวลามารอนะให้ฟังเสียงประกาศดีๆนะครับหรือว่านั่งรอบริเวณตรงนี้นะครับผมมารอก่อนครึ่งชั่วโมงนะจะดีที่สุดเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะสแกนนะครับ โอเคครับผม เรามาทางนี้นะ เราเป็นคันที่1นะครับเดี๋ยวจะขึ้นตรงชานชาลา1 2นี่นะ โอเคโอ้ บันไดเลื่อนนะสูงนิดนึง โอเคเรามาถึงทางด้านบนแล้วนะครับผม สังเกตที่ป้ายข้างตู้รถไฟนะครับนี่คันที่1นะโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นทางโน้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คให้อยู่นะ นี่นะครับผม รถไฟของเรานะชั้น2นะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะขึ้นทางนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเช็คที่นั่งก่อนนะ เลขที่นั่ง58นะครับผมโอเคของเราอยู่ตู้แรกสุดเลยนะอยู่ตู้หัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นทางโน้นนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวระวังระวังนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมคนเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเช็คที่นั่งนะเลขที่นั่ง58นะครับผมอันนี้นะบริเวณที่นั่งนะครับผมก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะ57 58นะครับตอนนี้ผมก็นั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอรถไฟออกนะครับผมตามเวลานะ 9:05 น.ตอนนี้รถไฟก็เคลื่อนขบวนแล้วนะครับ ตรงเวลามากเลยนะ 9:05 น.นะครับผม รถไฟก็ออกเดินทางทันทีนะครับผม 9:05 น.เป๊ะนะครับรถไฟก็ออกเดินทางแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังจะเดินทางเพื่อจะเดินทางด้วยรถไฟระยะทางไกลนะครับผมมาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ให้เผื่อเวลามาหน่อยนะครับผมเผื่ออาจจะมีฝนตกหรืออาจจะมีรถติดนะครับผมก็ให้เผื่อเวลามาถึงตรงนี้นะอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมมาทำธุระอะไรต่อที่นี่ก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ตกขบวนรถไฟนะครับ ส่วนท่านใดนะครับผมที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้นะครับ